สวัสดีครับ วันนี้ได้มีเวลาเปิดกระเป๋าแล้วครับ หลังจากกลับมาจากเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย มาดูกันครับว่าเอาอะไรนำเข้ามาได้บ้าง เพราะว่า boarding security นะครับ ถึงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การตรวจคนเข้าเมืองนะฮะของออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่อันดับต้นๆของโลกเลยครับ เรื่องการนำของเข้ามาเนี่ยเขาจะตรวจสอบเยอะมากครับ แต่วิธีไหนที่เอาของเข้ามาแล้ว สะดวกและง่ายนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยเอาของเข้ามาทุกครั้งนะฮะจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าผมจะเดินเข้าหาพนักงานเลยครับ แล้วก็บอกว่าผมมีของที่จะให้เขาตรวจสอบ คือถ้าเรามีความจริงใจอย่างเงี้ยบางทีส่วนมากเขาจะไม่ตรวจสอบเลยเขาถามว่าเอาอะไรมาบ้าง หลังจากนั้นเขาจะติ๊ก ถ้าสแตมป์สีเขียวเนี่ยก็คือเดินออกจากสนามบินได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นการที่เขียนตัว Q คือ question เนี่ยก็จะมีการเปิดกระเป๋านิดหน่อย อย่างครั้งนี้นะของที่เอามาจะมีเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะอยู่อีกในบ้านอีกที่หนึ่งของชุดนี้ที่เอามานะครับเขาจะเปิดเขาจะเป็นตัว question แล้วก็ถามที่ถามดูก็จะมีของที่อยู่ในกระเป๋า2ชิ้นนะฮะเขาก็จะจับตัวไม้ไปดูแล้วก็มีการเคาะนะครับเคาะลงกับพื้นเคาะลงกับพื้นเนี่ยไม้ที่มันเก่าเนี่ยถ้ามันมีไข่แมลงหรือมีเศษอะไรนะที่ตกลงมานะครับอันนั้นนะคือเขาจะยึดเลยครับเพราะว่าการที่มีไข่แมลงหรือมีอะไรที่มาด้วยกับไม้เนี่ยมันทำให้สัตว์พวกนี้ครับมาเจริญเติบโตในประเทศเขาและทำให้สัตว์พวกนี้ครับบางทีทำลายระบบนิเวศของเขา คือส่วนมากของพวกนี้ที่ผมได้มาคือผมจะล้างก่อนครับล้างทำความสะอาดจากที่นั้นๆเลยครับไม่มีปัญหาครับในการเอาเข้ามาดูครับเอาอะไรมาได้บ้าง <laughs> ชุดนี้ครับเป็นชุดที่ชอบมากๆเลยครับเป็นทางเกาะของทางอินโดนะครับเป็นเมืองขึ้นของทางดัตช์ครับเขาก็ก่อนที่จะหมดยุคสงครามโลกก่อนที่ชาวดัตช์จะกลับไปประเทศแล้วเขาทำของเล่นพวกนี้ครับอายุประมาณ 50-60 ปีครับนะฮะเป็น balance ดีนะครับคือทรง balance จะดีมากขยับคือเนี่ยถ้าจับขึ้นมันยกก็จะไม่มีอะไรเกาะนะฮะแต่ว่าใช้หลักการ balance ส่วนนี้ปกติก็เอาเข้าในปกตินะครับแต่ก็ต้องทำความสะอาดก่อนแล้วก็ตัวนี้ครับนางเหราศีครับอยากกินคนครับอยากกินเด็กแต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีได้หลังจากพุทธเจ้าเอาลูกตัวเองไปซ่อนไว้ในบาตรแล้วก็หาลูกไม่เจอพุทธเจ้าบอกว่าเองกินลูกคนอื่นกินได้แต่ลูกตัวเองหายเองก็เสียใจหลังจากนั้นนางก็ปฏิบัติตัวเป็นคนดีครับเป็นคนรักเด็ก <laughs> อันนี้เป็นหมวกของทางเกาะบอร์เนียวครับเกาะไดยักเผาล่าหัวคนอันนี้ก็เป็นงานไม้ครับผมของบาหลีเป็นงานที่ตกแต่งในงานพิธีนะครับอันนี้สวยครับเป็นข้องจับปลาครับผมข้องจับปลาผมทำลองบอกข้างบนนี้จะเป็นรูปนกนะมันเปิดได้เฮ้ยอย่ากัดออกไป Don't do that อันนี้ครับเป็นที่จับปลาครับที่บ้านของเราจะมีทางภาคใต้นะเป็นนางตัวนี้เขาสานได้ดีมากนะครับมันเป็นงานแบบเป็นไม้ไผ่เล็กและสานได้ละเอียดเลยฮะเนี่ย คือจับกดไปได้นะครับ ไม่มีการแตก คือใช้ซ้อนปลานะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วคิดว่าเขาทำเป็นของเล่น นี่คือเขาทำจริงๆ นะฮะ ของเขาจะอยู่ตามพวกไอ้ชนเผ่าที่มีน้ำไหลรินๆ น้ำไหลไม่เยอะครับ น้ำไหลตื้นๆ ก็ใช้ตัวนี้คุม จับทั้งปลา จับกบ จับเขียด จับแมลงครับ นี่เป็นของลูกข่างของเล่นครับ นะฮะ อันนี้ตัวเป็นกล่องสานเชี่ยนหมากครับ แล้วก็กระเป๋าของลอมบอกครับ ปกติจะเจอเป็นใบใหญ่นะฮะ ใบเล็กอย่างนี้ไม่ค่อยได้เจอครับ กระเป๋าพวกนี้เมื่อสัก 40-50 ปีก่อนเนี่ย ถ้า <coughs> บ้านไหนมีคนที่เขาเสียชีวิตครับ เขาจะใส่ข้าวปลาอาหารแห้งเข้าไป แล้วก็เอาไปช่วยกับบ้านนั้นๆ ในพิธีศพนะฮะ อันนี้ก็เป็นไก่เป็นเซตนะครับ อันนี้ของทางลอมบอกเหมือนกัน เป็นการเกี่ยวกับใช้บอกเวทมนต์ดำครับ ของเผ่าอะไรนะ เผ่าไดยัก บอร์เนียวครับ บอร์เนียวครับ อันนี้ก็เป็นไดยักเหมือนกัน เป็นกล่องที่ทำใส่พวกไอ้ยาเส้นนะฮะ ตัวนี้ นี่งานใหม่ครับ เครื่องจักสานนะ กระเป๋าติมอร์ แล้วก็เนี่ยครับ งานชิ้นโปรดเคียวเกี่ยวข้าวครับ ของพื้นที่ต่างๆ นางสาวมะลิกัดเคียวนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ของชิ้นนี้จะจัดเป็นเซตๆ นะครับ แล้วก็ลงประวัติ ก็จะได้จำได้ ตัวนี้เท่ครับ เป็นรูปงูครับ เคียว ตัวนี้จะเด่นสุดครับ ของสุลาวีสี อ่อนช้อยครับ มะลิ Don't bite it, not for you. Hey, look at him, he be nice boys, look. เนี่ยครับ ติดตามตลอดนะครับ สองตัวเนี่ยครับ นี่ครับ เอาเข้าได้สบายมากครับ ของที่เข้ามาออสเตรเลียครับ ขอเพียงแค่ declare เท่านั้นเอง ประมาณนี้ครับ ก่อนที่นางสาวจะกัด นางสาวมะลิจะกัดเคียวเกี่ยวข้าวครับ เฮ้ย Not for you. It's not for you. See, you bite off that already on the chair. Naughty girl.